เข้าเต็มๆ เลขโหวตพิธานั่งนายกรัฐมนตรี สำหรับผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม รางวัลที่หนึ่งได้แก่หมายเลข หนึ่งหกเก้าห้าสามศูนย์ รางวัลเลขหน้าสามตัว สองหกหนึ่งสามแปดสี่ รางวัลเลขท้ายสามตัว เจ็ดแปดศูนย์ ศูนย์หกหก และรางวัลเลขท้ายสองตัว หกสองโดยหลังสิ้นสุดการประกาศผลรางวัล ปรากฏว่าตรงกับเลขการโหวตนายกคนที่ สามสิบ ของประเทศไทย ซึ่งเสียงเห็นชอบไม่ถึง สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียง ทำให้นายพิธาไม่ได้รับการเลือกเป็นนายกคนที่ สามสิบ ทั้งนี้คอหวยนำมาตีเป็นเลข เชื่อเป็นเลขระดับตำนาน คือเลข สามเจ็ดหก สามสองสี่ หนึ่งแปดสอง หนึ่งเก้าเก้า สามศูนย์ ซึ่งเลข สามศูนย์ นั้นตรงกับเลขสองตัวท้ายของรางวัลที่หนึ่งนั่นเอง